สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีสู่เดวิสเกมเมอร์กับ Minecraft มินิเกม Capture the Wool นะฮะใน map Dynamo <laughs> ชื่อ map น่ากลัวมากเลยเหมือนระเบิดอะโอเค เริ่มกันเลยดีกว่าครับเนื่องจากคนน้อยฮะดังนั้นเราไม่มีสิทธิ์เลือกเกมใน Overcast นะตอนนี้นะครับ คือไม่มีสิทธิ์จริงๆขอเอาไปก็ได้ครับ โอ้โห พี่แกะโซเลย ดีมากเพื่อนvery good ครับ เกือบไม่ทันแล้วไง เอาเพื่อนแหลกเหมือนกันเหรอ คิดว่าไอแหลกคนเดียว ฮัลโหล โอเค thank you very much สู่การเดินทางนะฮะ ยินดีต้อนรับ เดี๋ยวคราวหน้านี้ถ้ามาเยี่ยม เดี๋ยวค่อยเยี่ยม ไม่ใช่มาเยี่ยม หมายถึง ถ้ามาอีกเนี่ย เดี๋ยวจะมาต้อนรับ เออว่ะ แหลกจริงท่านผู้ชม แหลกมากอ่ะ <laughs> โอ้โหยังรอดชีวิตได้ไง อ้อมมาด้านหลังครับอ้อมมาด้านหลังท่านผู้ชม แล้วก็รีบเข้าไป รีบเข้าไป คือประตูก็วิ่งมาได้ <laughs> อุ้ยเราเข้ามาได้แล้ว yeah very good ครับ กินแอปเปิลทองก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวเดซมอลเล่ คือถึงเขาจะมีเขตห้ามเข้าก็จริงนะแต่ว่าพี่แกยังมีโอกาสเข้ามาได้เหมือนกันนะฮะ นี่เห็นไหมพี่แกเข้ามาดักด้านหน้าแล้วนะฮะใส่เป็นชุดเป็นชุดนะครับ ไหนดูซิมีอะไรให้อีก เดี๋ยวนะแล้วขนแกะผมเอาจากไหนอะ คือมัน capture the wool อะ นี่ปะไม่ใช่อันนี้ heal poison นะฮะนี่ขนแกะอยู่ด้านบน ธนูได้ธนูมาใหม่นะครับขนแกะอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ <laughs> หาตั้งนานครับ my god โอเคได้แล้วนะฮะ ขนแกะมาแล้ว ที่เหลือคือจะออกไปยังไง อ๋อ เอาเดี๋ยว อ๋อ เราสีน้ำเงินเราสีน้ำเงินใจเย็นๆเราสีน้ำเงิน <laughs> ใจเย็นครับ ใจเย็นนะ คือพี่อุ้ยเดี๋ยวเกือบเดสมบอลเล่ลืมดูเลือดตัวเองแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมคิดก่อนนะผมจะวิ่งหนีไปยังไงดีคือถ้าวิ่งหนีโดดไปทางด้านขวาเนี่ยผมว่าก็ไม่เร็วเหมือนกันนะครับนี่โดดตรงนี้ก็โดดไปเลยนะครับ ได้นะมันได้นะปัญหาคือจะออกไปยังไงมากกว่าออกทางนี้ได้ไหม ฟันได้ไหมครับ ได้นี่หว่า ฟันได้ ไปเลยเว้ยโอ้ยแลก แลกแลกโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อย่านะอย่าทำกันเลยอันนี้มีสิทธิ์ตกสูงมากเดี๋ยวนะเราต้องใช้ หลักโมเมนตัมครับ โอเคดีมากดีมากดีมากกำลังมาเลยกำลังมาเลยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยช่วยแล้วเราต้องไปวางตรงไหนวะ อะไรชิบละ ช่วยหน่อยเพื่อนช่วย วางตรงไหนวะ โอเคไปอยู่จุดเกิดก่อนนะฮะ เอ้ย <laughs> ต้องวางตรงไหนอะขอวางเซฟไปตรงนี้ก่อนนะฮะโอเคแล้วมันเดี๋ยว Where place wool Where place wool <laughs> อยู่ที่ไหน มันวางที่ไหน เพื่อนเรารู้ เพื่อนเรารู้ เพื่อนเรารู้แน่นอน ด้านล่างบอกวะ <laughs> ขออนุญาตไปดูก่อนนะฮะ คือมันวางที่ไหนอะ โอ้โอ้โอ้ I see I see รู้แล้ว รู้แล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจเพื่อน <laughs> โอ้ my god ไปก่อนลืมลืมนะฮะ เราไม่ได้ อ๋อ นี่ไง โอ้วางตรงนี้หาตั้งนาน แม่ <laughs> ชนะแล้วครับ อันนี้เป็นรอบที่2เลยนะฮะ คือรอบแรกเนี่ยผมจะมีเป็น Capture the Wool นะฮะ ส่งท้ายไปก่อนเลย ส่วนรอบนี้นี่ผมยังไม่รู้จะเล่นอะไรเดีย มี map หนึ่งที่น่าสนใจมาก ชื่อแบบ Flappy Bird คือไม่รู้แบบนี้เล่นยังไงอะรู้แค่ว่าชื่อมันน่าสนใจนะ Flappy Bird มันเป็นยังไงอะแบบเนี้ย Oh my god Are you kidding me ของจริงอะท่านผู้ชม คนจริงเลยไปก็ Flappy Bird ของแท้เลยท่านผู้ชม แบบนี้มันเล่นยังไงอะเดี๋ยวนะ น่าจะเล่นเป็นรายบุคคลครับรอบนี้ โอเค เราเริ่ม map ไปก่อนนะครับ เป็น map อะไรอะ แบบนาคิดไม่ออกอะ คือเมื่อกี้ โอ้โห แบบนี้เล่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวคือมี 20 อัน หมายความว่าเราต้องผ่านตัวนี้ 20 อันหรือเปล่า เรามีชีวิตเดียวด้วย สักครู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกจะต่อยกันเลยเหรอ stun กัน อู้เราใช้ stun กันได้ด้วย โอ้โอ้ stun กัน โอ้ ขึ้นมาได้ โอ้ เข้าใจเลยท่านผู้ชม โอเคโอเคโอ้โห แม่ คือไม่รู้วิธีเล่นอะ โอ้แล้ว double jump ไปได้เรื่อยๆด้วย โอ้สี่โอเคครับ เข้าใจวิธีเล่นแล้วนะฮะ โอ้เราไม่น่าจะชนะแล้ว ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยเอาที่ห้าเอาที่ห้าที่ห้าที่ห้าตอนนี้เราอยู่ที่อะไรที่7ใช่ไหมฮะ ได้อยู่ฮะ ถ้าสดชื่นตอนนี้ โอเค มาฮะ ตอนนี้ โอ้โห เดินทางมาอย่าง <laughs> เดี๋ยวเจอคนค้างไม่อยากค้างกับเขา โอ้ my god ไม่ค้าง ไม่เอา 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 โดดขึ้นไปฮะ โดดขึ้นไปฮะ เยี่ยม โอเค ตรงนี้เราเดินแล้วกันนะฮะ <laughs> โอ้ my god มีคน win ไปแล้วอ่ะ โอ้ GG ฮะ very good เลย ไม่อยากเชื่อเลยแบบนี้ คืออยากเล่นอีกอ่ะ ท่านผู้ชมจะสงสัยฮะคือปกติเนี่ยตัว Overcast เนี่ยพี่แกเขาจะมีให้เลือกตัวของมินิเกมใช่ไหมครับ แต่ในกรณีที่คนน้อยมากๆครับ พี่แกเขาจะเลือกให้นะฮะ ไม่ทงไม่ถามสุขภาพสักคำเลยนะฮะ อยากเล่น Flappy Bird อีกรอบนึงอ่ะ คือเพิ่งรู้มันเล่นอย่างนี้ <laughs> นี่คือผมเรียกว่าข้อเสียเลยนะฮะ คือไม่กงไม่กักอะไรแล้วนะฮะ ข้อเสียของ Overcast เนี่ย คือมีมินิเกมไหนเราอยากเล่นเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้ดั่งใจนะครับ คือพี่แกจะสุ่มมา พอสุ่มมาปุ๊บเนี่ย ก็เชื่อว่าจะได้เลยนะ คือเราต้องมาโหวตกับพี่แกเขาอีกนะครับ น้ำตาจะไหลอะงานนี้ อันนี้อะไรเนี่ย map ชิงธงเหรอ โอ้โห เป็นสองภาษาครับ น่าสนใจมาก ลองดูแล้วกันนะว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ คือคนก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะฮะ โอ้แล้วมาสีแดงด้วย โอ้โห ทำไมทีมมันไม่ balance เอาซะเลยอะท่านผู้ชมจะเห็นสังเกตเห็นเหมือนกับผมนะฮะ ก็คือพอเรากดคลิกขวาในปกติมันควรจะมีให้เลือกใช่ไหมครับ แต่มันไม่มีให้เลือกนะฮะ เนื่องจากทีมมันค่อนข้างน้อยพี่แกเขาน่าจะสุ่มลง ละมังนะฮะ ละมัง <laughs> ลามังหรือเปล่า โอ้ อ่ะ เริ่มครับ ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย เราวิ่งออกมาอย่างนี้ปุ๊บ โดดซ้ายไม่ได้ โดดซ้ายตกเหวอย่างแน่นอน ดังนั้นเดินตรงไปนะฮะ คือเสียงผมจะดูแหบๆนิดนึงนะฮะ คือไม่ดูเหมือนนะแหบแล้วครับตอนนี้ คือวันก่อนนี้พยายามจะใช้เสียงเต็มที่ในการอัดคลิปนะฮะ แต่ว่า พอใช้เสียงเต็มที่เท่านั้นแหละครับ คอลำคอนะฮะเดสมอลเล่ไปในทันทีดังนั้นไม่ work นะฮะโอเคเดินทางกันต่อเดินทางกันต่อ อุ้ยจ้า อุ้ยเดี๋ยวทำไมเพื่อนแบบผิวจังเลย โอเค นี่เพื่อนต่อขึ้นไปอย่างนี้อ๋อเพื่อนบล็อกน่าจะไม่พอ ตัวอะไรอ่ะหรือโดนอะไรวะ โดนโจมตีจากด้านหลังอะท่านผู้ชมโอ้โหโดนแอคมาด้วยแหม่สดชื่นเดี๋ยวนะยูเป็นใครวะเนี่ย เดี๋ยว ยูใจเย็นๆใจเย็นๆอยู่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนนั้นไม่ใช่แล้ว โอ้ my god เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะฮะ พี่แกเขาวิ่งเอาธงไปแล้วอ่ะเดี๋ยว อันนี้นี่น่าจะแข่งเป็นรอบมั้งครับตามเวลานะฮะก็คือมีเวลาทั้งหมด15นาทีใช่ไหมครับก็น่าจะทั้งหมดนั่นแหละครับคือแข่งจนกว่าจะชนะ เดี๋ยว อย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา โอเคเพื่อน ต่อเพิ่มดิครับต่อเพิ่มดิ ไม่มีใครต่อเลยทำเองก็ได้ เอ้ยโอ้โห ติดเจ็ตด้วยเว้ยเฮ้ยโอเคขึ้นมาซ่อนตรงนี้ก่อนนะฮะคิวเลือดระหว่างนั้น ระหว่างรอนะฮะคิวเลือดกัน ซ่อนตัวด้วยนะฮะกันหลังนิดนึงนะฮะ โอเคเดี๋ยว พอตัวธงของสีฟ้า spawn มาแล้วเนี่ย ดูจากสถานะการ spawn ดูจากทางด้านขวาได้เลยนะฮะคือถ้าพี่แก ไม่เป็นรูปลูกศรกำลังกระพริบกระพริบอยู่เนี่ยแสดงว่าธงเนี่ยกลับมาที่ฐานแล้วนะครับดังนั้นเรารอนิดนึงนะฮะชิวๆไว้นะฮะ Q1 เดหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องปกติโอเคตอนนี้รอประมาณ19วิครับรอ spawn ก่อน ตอนนี้นี่ถือว่าจำนวนธงพอๆกันนะครับ โอเคมองดูสิ แม่เดินทางกันดีนะแต่ละคน ไปฮะ เอาเหยียบ โอ้โหไปก่อน เออหลับ แม่พี่แกเขาเฝ้าแบบเรียกว่าเต็มแม็กจริงๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ยแต่พี่แกก็ไม่ได้ธงไปนี่หว่า ฮัลโหลเดี๋ยวจะหนีไปไหนโอ้โหพอตีได้ปุ๊บเราก็ติดเจ็ตด้วยนะฮะ โอเคมาไปตรงเดิมดีกว่าโอ้โหตรงเดิมนี่เราสร้างทางไว้สดิบดีนะครับ เดี๋ยวยั่วยูจะเดินเพลินอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้ อุ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ <laughs> ตามไปนิดนึงนะฮะทางด้านขวาพี่แกไปละ โอเคเพื่อเราเคลียร์เรียบร้อยนะครับ โดนแตบหลัง หลับเลย อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางออกไปนะฮะทางไหนดีทางนี้ทางนี้ศัตรูจะอุตส่าห์ขุดไว้ให้แล้วนะครับ ใช้ทางศัตรูเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปทางต้นไม้เหมือนเดิมผมก็ขึ้นไปทางต้นไม้เหมือนเดิมเนี่ยน่าจะง่ายสุดผมรู้สึกว่าพอการบุกเรียกว่าเบาบางลงแล้วเนี่ยก็หมายความว่าคนเนี่ยเขาน่าจะเน้นไปทางป้องกันซะมากกว่านะครับอย่างนี้ game ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่เลย นะเราต้องบุกไป เยี่ยมครับ เยี่ยมครับเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว จะไปจมน้ำตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด โอ้ my god เราไม่สามารถชนะธงคนที่ชิงธงตรงเมื่อกี้มาได้ท่านผู้ชม มีกันหลายคนเหลือเกินแต่จริงเมื่อกี้ผมเดินพลาดครับคือผมเนี่ยไม่น่าจะสนใจเขานะน่าจะปล่อยเขาไปนะครับแล้วเราก็วิ่งเอาธงของเรากลับมาผมเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราคิดจะชิงธงกลับเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากท่านผู้ชมเห็นนะครับกี่คนเนี่ย 4-5 คนเลยนะเว้ย โอ้ยยิงยังไงไม่ให้โดน วิระเบิดมาจากไหนอะเอาระเบิดมาจากไหนเนี่ย ระเบิดมาจากไหนเนี่ย พี่แกได้ระเบิดมายังไงครับเนี่ยโอ้โหแม่ โอเคเพื่อเราเอาธงกลับมาแล้วนะฮะถือว่าเมื่อกี้ที่เราผิดพลาดไปถือว่าเจ้า เดี๋ยวผลงานข้าไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ดีๆไปเจ้ากับความผิดพลาดของเจ้าล่ะเราทีมเดียวกันน่า พอยเพื่อนก็เหมือนพอยเราพอยผมก็คือพอยผมครับแหมเป็นใจแอนกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะเดี๋ยว เราชเวบมาทางนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราโบกพร้อมเพื่อน ถ้าเพื่อนเราไม่เดทซะก่อนนะ เดี๋ยว โอเค เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยเยอะโอ้โหถ้ารู้ว่าเยอะนี่รีทีกเลยครับแบบถอยก่อนเลยคือตอนนี้เหมือนเมาส์ผมมันแข็งมากๆนะผู้ชมคือผมไม่สามารถพลิก <laughs> ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวยั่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 วอุ้ย <laughs> เพื่อนซับหน่อยตอนนี้ผมขยับเมาส์ไม่ได้เลย <laughs> คืออันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเมาส์ไม่ดีนะฮะ ตอนนี้รู้สึกสติผมไม่เพียงพอที่จะขยับเมาส์มากเลย อาจจะเป็นเพราะอาการป่วยหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกที่สู้ได้ไม่เต็มที่เนี่ยเพราะป่วยนะฮะ <laughs> ป่วยใจหรือเปล่าไม่ครับป่วยเพราะความหล่อมากเอ้ยไปอุ้ยเดี๋ยวอุ้ย หลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอล เจ็บ เจ็บพี่แกยิงแรงมากครับ ก็สอยดีครับสอยดีฮะ กลัวที่ไหนฮะกลัวมากครับตอนนี้เจ็บ <laughs> เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนถือธงก็ได้นะครับ แค่เป็นคนพาธงไปสู่จุดหมายก็เพียงพอแล้วแม่ เสียงไม่หล่อเลยตอนนี้ <laughs> เสียงมันแหบอะ เอาเถอะนะ มา นี่เพื่อนโอ้โหเดี๋ยวผมคนนี้วิ่งตามหลังมาเนี่ยเก็บพี่แกไว้ ใจเย็น ใจเย็นครับโอเค เฮ้ยพี่แกเอาธงแล้วเมื่อกี้ธงไปไหนแล้วครับ อ๋อส่งพี่แกลงไปแล้วเหรอครับโอ้ท่านผู้ชมครับโทรศัพท์เข้าครับขออภัยนิดนึงนะฮะ ฮัลโหลท่านผู้ชมอะอะไรวะเนี่ยเรายังรอดชีวิตมาได้ยังไง โอ้แล้วทีมเราแต้มนำด้วยนะฮะ เวลิกุลมากๆเลยท่านผู้ชมอาจจะสงสัยหรือเปล่าไม่มีใครสงสัยเหรอสงสัยแล้วก็ได้โอเค ทำไมโทรศัพท์มาชอบโทรมาช่วงนี้ครับ ต้อง คือจะพูดเนี่ยมันยากต้องเรียกว่าผมเนี่ยชอบถ่ายคลิปในช่วงที่โทรศัพท์จะเข้ามากกว่านะครับ แบบนี้เนี่ยน่าจะตรงความหมายซะมากกว่านะ เพิ่มซาวนิดนึง อย่างนี้มันซาวมันรุนแรงไปหรือเปล่าคือซาวประมาณ40เนี่ยถ้าสมมติเราเล่น TNT ด้วยเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบรุนแรงแล้วนะฮะบึ้มบ้ามกันเลยทีเดียวเชียว โอเคลงไปตรงนี้นะฮะพี่แกน่าตามลงมาตามเปล่า ไม่ตามเหรอวะ โอ้ my god เดี๋ยวอุตส่าห์ถอยหลัง <laughs> คือเมื่อกี้ก็กะแล้วว่าพี่แกเขาเนี่ยตามเราลงมานะฮะ สักพักหนึ่งพี่แกไม่ตามลงมาก็เลยหัน พอหันปุ๊บเท่านั้นแหละพี่แกตามลงมาเลย GG เลย คือถ้าเรากันตัวธงให้ดีๆเนี่ย เราสามารถจะชนะได้เลยในตอนนี้ แต่ไม่เอาไม่เอานะฮะ คือเล่นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มันนะฮะ เราต้องเล่นทั้งบุกทั้งป้องกันนะครับ ผมว่าไม่ใช่ทั้งบุกทั้งป้องกันนะ ผมเห็นพี่แต่ป้อง <laughs> พี่บุกอย่างเดียวเลย <laughs> หน้ามัน ก็ใช่อะครับ คือคนมันจะบุกอย่างเดียวอะ <laughs> จึงรอดชีวิตอีกเหรอ เออ โอเค ไปฮะ ไปกันต่อนะฮะ let's go let's go บุกข้างบนไม่ได้ บุกข้างล่างก็ได้ ชุบ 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 เดี๋ยว ฮะ อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห อะไร โอ้โห ทำ back เขาเรียกว่า flashback flashback หรืออะไรวะเนี่ย นี่ผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะ ถ้าที่เห็นในภาพเป็นภาพจริง ไม่ใช่การแสดง <laughs> ที่เห็นในภาพเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่การตัดต่อเลยแม้แต่นิดเดียว <laughs> เฮ้ย แต่ตอนนี้จำนวนธงมันแบบ มันเท่ากันอะ มันไม่ได้นะครับอย่างนี้ รีบเลยเหลือแค่3นาทีเท่านั้นเอง let's go let's go คือทางด้านบนเราโดนเรียกว่าบล็อกแล้วนะฮะ จริงๆไปด้านล่างเนี่ยก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ เนี่ยไปกัน3คน เนี่ยปะทะก็โอ้โห โอ้ คือตีคนอื่นได้ก็จะได้ระเบิดเหรอเนี่ย <laughs> ของดีท่านผู้ชม เราแค่เข้าไปบึ้มข้างละข้างนั้นให้ได้ก็โอเคละ ดีมาก โอเค ระเบิด ตูม โอ้โห double kill ตรงไหนก็ดูอีกทีแล้วกันนะฮะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวเยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว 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 เอือ โอ้ย นี่มันจะเสมอหรือยังไงครับเนี่ย หรือว่าจะวัดจากอะไรเนี่ย ผมสงสัยเหมือนกันนะเนี่ยว่าถ้าเป็น Capture the Flag อย่างนี้เนี่ย แล้วถ้าสมมติเสมอกันเนี่ย พี่แกเขาจะวัดว่ายังไงเป็นฝ่ายชนะ หรือว่าจะเป็นแบบเสมอไปเลย เฮ้ย game ของแท้เขาไม่มีเสมอกันหรอกนะครับ <laughs> เป่ายิงฉุบก็ได้นะ ถ้าสมมติจะคะแนนเท่ากันนะ <laughs> เดินทางครับ เดินทาง จุ๊บจุ๊บ งานหยาบ โอ้โห แม่เป๊ะด้วย เดินทางข้างล่างก็ได้ครับ ถ้าพี่แกจะสอยเราขนาดนี้ คือผม อ้าว งานหยาบ หยาบแล้ว คือผมอยากไปเห็นสภาพระเบิดที่ผมระเบิดไปเมื่อกี้ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแล้ววะ อ้าว ธงก็ไม่เหลือ <laughs> โอ้ เพื่อนเราไปอยู่ตรงนี้กันหมดเลย <laughs> โอเค ผมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> ธงมา แล้วเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะครับ 30 วิเพื่อน คือตอนนี้นี่ถ้าผมชิงธงไปผมก็คิดว่าน่าจะวิ่งกลับไปไม่ทันหรอกนะครับ ก็ โอ้โห ธงเราโดนเอามาเหมือนกันวะ <laughs> ไม่มีใครคุมเลยฮะพอไม่มีใครรู้ว่ามีใครอยู่ตรงนี้ก็ ไม่มีใครคุมแล้วไม่มีใครคุมแล้ว อะไรฮะอะไรฮะอุ้ยอย่าอย่าอย่านะ หมดแล้วฮะ game over ครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ เหมือน ไม่มีนะ <laughs> เหมือนพี่แกเขาไม่ได้ประกาศครับคือปกติเนี่ยเวลา game over เนี่ยเขาจะบอกว่าทีมเราแพ้อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับถึงจะไม่บอกว่าทีมชนะก็เถอะนะครับ โอเคไม่เป็นไร อ๋อแบบนี้ คือตำนานนะผู้ชมเดี๋ยวผมบอกวิธีการเล่นนิดนึงนะก็คือแบบนี้เนี่ยพอเรามาเกิดมาปุ๊บใช่ไหมครับเราขึ้นไปแช่ด้านบนครับก็คือเป็นคล้ายๆเรียกว่า King of the Hill อะไรสักอย่างอ่ะก็คือเรายิ่งมาแช่ตรงนี้นานเท่าไหร่คะแนนเราก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้แบ่งเป็นทีมนะฮะแต่ผมไม่เล่นแล้วนะครับผมต้องไปแล้วสวัสดีครับ